สวัสดีครับ หลังจากที่ทำคลิปหนักๆไป 5 คลิปนะครับ เรื่องของ Passive House ว่าสรุปว่ามันดีไซน์มาเหมาะสำหรับเมืองหนาว มันใช้ได้ดีจริงๆสำหรับเมืองหนาว แต่มันจะใช้ไม่ได้เลยสำหรับเมืองร้อน และแถมทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานมากขึ้นด้วย นะครับ ก็สำหรับในเมืองร้อนเนี่ย จากการก่อกำเนิดของตัว Heat Reflection ของ Planet Supra ซึ่งเป็นสิทธิบัตรของญี่ปุ่น แล้วก็การกำเนิดของ Air Flow Block ซึ่งเป็นสิทธิบัตรของผมเนี่ย เมื่อรวมกันเนี่ยผมจึงคิดทำ solution ขึ้นมา ชื่อว่า U Degradation Killer House นะครับ วันนี้ คลิปนี้จะมาอธิบายให้มันง่าย ขึ้นกว่า 5 คลิปที่แล้ว ซึ่งคงจะเน้นทางวิชาการนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรล่ะ proven ทางด้านการคำนวณ แล้วก็ข้อมูลจากเอกสารจริง ซึ่งก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ผมจะคุยให้มันง่ายขึ้นนะครับ ดังนี้นะครับ คำว่าเริ่มมารู้จักคำว่า U degradation กันก่อนฮะว่ามันคืออะไร นะครับ ผมได้บัญญัติคำว่า U degradation killer house ก็ได้นะครับ ขึ้นมาครั้งแรกนะครับ ด้วยความเชื่อที่ว่า ค่า U หรือสัมประสิทธิ์การถ่ายเทความร้อนเนี่ยไม่คงที่นะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิ เพราะฉะนั้น การที่ Passive House ได้ตัดสินใจเอาชนะค่า U ด้วยการใช้ insulation เนี่ย มันทำได้ฮะแล้วก็ถูกต้องด้วย แต่ว่าเป็นการลงทุนที่สูงและมีความซับซ้อนมาก รวมถึงระบบต่างๆ ที่ต้องมาใช้ประกอบกันเนี่ย มีความซับซ้อนมากมาย แล้วจริงๆ แล้วมันก็เหมาะสำหรับเมืองหนาวเท่านั้น นะครับ ดังนั้นเนี่ยการกำเนิดของ Planet Supra นะครับกำเนิดของ Planet Supra ของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็น reflection นะครับ กับการกำเนิดของ Air Flow Block Air Flow Block นะครับของไทยซึ่งเป็นสิทธิบัตรของผมเองนะครับ มันทำให้ผมคิดสร้าง U Degradation Killer House ขึ้นมา เพื่อ สร้างบ้านที่เย็นแล้วก็ เป็น passive จริงๆ คือมันไม่มีระบบอะไรเลย คือมันอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็เย็นนะครับ วันนี้ผมให้ดูรูป 2 รูปนะครับ รูปแรกเนี่ยนะครับ รูปแรกเนี่ยเป็นรูปของตัว equivalent ของตัวบ้าน รูปที่2เนี่ยเป็นบ้านจริงของผมนะฮะ บ้านจริงของผมที่ผมอยู่ปัจจุบันนี้เลยนะครับ อยู่มา 15 15 16 ปีแล้วหลังนี้นะครับ โอเค เรามาดูว่า U degradation เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างที่1นะครับ อย่างที่1ที่ต้องมีใน U degradation ทั้งหมดนะต้องมีเนี่ย3อย่าง นะครับ อย่างที่ 1 คือ นะครับ roof reflection roof reflection โดย Planet Supra นะครับ วิธีการก็คือเราเนี่ย ทำการ coating นะครับ roof เนี่ยนะครับหลังคาเนี่ยด้วย Planet Supra ด้วย Planet Supra นะครับ ด้วย Planet Supra ทั้งหลังคาเลย นะครับ มันทำง่ายมากครับนะครับมันก็แค่พ่นเคลือบไป Planet Supra เนี่ยคืออะไรครับไป search เอาได้นะครับมันคือ silica bead ที่เขาทำ bead ของซิลิก้านี่ละเอียดมาก ตัว silica bead ที่ผสมเข้าไปในสาร coat เนี่ยมันทำให้เกิดการ reflect ความร้อนออกไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมัน reflect ความร้อนแล้วเนี่ยมันไม่มีหน้าที่อะไรที่เราจะต้องไปจัดการกับค่า U ที่เหลือนะครับมันเหลือน้อยมากนะครับมันสามารถที่จะ reflect ความร้อนเนี่ยออกไปได้ถึง 95% นะครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันอยู่ในการคำนวณอยู่ใน patent ของญี่ปุ่นนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะ reflect ความร้อนเนี่ยออกไป reflect ออกไปถึง 95% เพราะฉะนั้นความร้อนที่ผ่านเข้ามาได้ในนี้นะครับ ผ่านเข้ามาได้ในนี้นะครับ ผ่านเข้ามาได้ในนี้ มันจะเหลือเพียง 5% เท่านั้น 5% เท่านั้นเพราะฉะนั้นเอาละเราจัดการเรื่องหลังคาได้แล้วนะฮะ 5% มาถึงเรื่องที่2ที่ต้องทำนะครับเรื่องที่2ที่ต้องทำ เรื่องที่2ที่ทำก็คือเรื่องของ wall gate นะฮะ convection wall gate convection มันก็คือม่านอากาศของ wall gate convection นั่นเองนั่นคือโดยใช้ air flow block นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อความร้อนที่เข้ามานะฮะความร้อนที่เข้ามา ที่ผนังนะครับความร้อนที่เข้ามาที่ผนัง นะครับเข้ามาที่กระจกนะครับ กระจกก็ไม่ต้องใช้3ชั้นนะฮะใช้กระจกธรรมดานะครับทีนี้ผนังเนี่ยมี2ส่วนทั้งอิฐที่เป็นกำแพงผนังแล้วก็กระจกนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ wall gate convection เนี่ย เราใช้ทั้ง air flow block แล้วก็อะไรด้วยครับแล้วก็ Planet Supra ด้วย Planet Supra ใช้ตรงไหนครับใช้ตรงหน้าต่างนี่ครับมันจะเคลือบไปที่หน้าต่างกระจกนะครับส่วนตัว air flow block เนี่ยก็จะเป็น gate convection กับผนังนะครับมันจะไล่อากาศร้อน นะครับออกมาด้านบนแล้วก็ออกสู่บรรยากาศ นะครับมันจะไล่อากาศร้อนมาด้านบนแล้วก็ออกสู่บรรยากาศนะครับจะทำให้ heat flux ที่ผ่านเข้ามาในบ้านเนี่ยเหลือเพียงประมาณนะครับ 5% เท่านั้นที่ผ่านเข้ามาได้นะครับ เหลือเพียง 5% เท่านั้น นะครับส่วนที่3นะครับเรามาดูส่วนที่3นะไป2ส่วนแล้วนะครับส่วนที่3ก็คือ ceiling gate convection นะครับ ceiling gate convection ceiling gate convection เนี่ยดูที่บ้านผมได้เลยฮะนะครับบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านจริงนะครับแล้วก็ทำจริงนะครับเราใช้ด้านทิศใต้เนี่ยเราจะมีบานสลับเหมือนบ้านนอกนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเมื่อลมพัดมาเนี่ยมันก็จะพัดเอาความร้อนเนี่ยออกจากด้านหน้าไปด้านหลัง นะครับไปด้านหลังนะครับทำให้ความร้อนที่จะแผ่เข้ามาในบ้านเนี่ยนะครับความร้อนที่จะแผ่จากส่วนหลังคาลงมาในบ้านเนี่ยเหลือน้อยมากนะครับเหลือน้อยมากวิธีการนี้ก็คือการที่เราทำให้ตัว นะครับ มีการระบายอากาศ นี่ครับจากทางด้าน ฝ้าเพดานออกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นส่วนนี้จะเห็นไหมครับ เดิมเนี่ยมันเหลือ 5%ใช่ไหมครับ เหลือ heat flux จากตรงนี้ 5%เห็นไหมครับ เมื่อมันเจอ gate convection ตัวนี้มันจะเหลือเพียงประมาณ 2%เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ ภาพรวมในห้องในบ้านเราเนี่ยจะเหลือเพียง น้อยกว่า 5%เท่านั้น น้อยกว่า 5%เท่านั้น นี่เป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์แล้วก็เป็นบ้านจริงที่เราใช้นะครับมาแล้วนะครับ ทีนี้ บ้านหลังนี้ที่ผมอยู่เนี่ยนะครับด้วยวิธีที่ตอนนั้นผมยังไม่มีอะไรฮะยังไม่มี Planet Supra นะครับยังไม่มี Air Flow Block บ้านผมเย็นไม่ติดเครื่องปรับอากาศเลย บ้านหลังนี้ไม่ติดเครื่องปรับอากาศเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ใครเข้ามาก็เย็น หน้าร้อนเราอยู่ได้ด้วยพัดลมเท่านั้น หน้าอื่นเราแทบไม่ได้ใช้พัดลมเลยนะครับ เอาละ U Degradation Killer เนี่ย ยังสามารถทำได้ทั้งบ้านระบบปิดและระบบเปิด นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองแบบนี้สำคัญอยู่ที่การป้องกัน heat flux นะครับ การป้องกัน heat flux ที่เข้ามาในบ้านนะครับ ว่าใครจะใช้วิธีไหนสำหรับ U degradation เนี่ยเราใช้วิธีตัดต้นเหตุเลย นะครับ วิธีของเราคือ ตัดเหตุ ของความร้อนออก นี่คือ จุดสำคัญนะครับ แล้วมี 3 เรื่องที่ต้องทำสำหรับ U degradation Killer House ก็คือ Roof Reflection นะครับ หน้าต่างกระจก Reflection นะนี่อยู่ในกลุ่มที่ 1 ในส่วนของ Reflection 2 Wall Gate Convection คือการระบายอากาศร้อนออกด้วย Air Flow Block 3 Ceiling Gate Convection ระบายอากาศออกด้วยช่องลม เหนือ ฝ้าเพดานใต้หลังคานะครับ โอเค นี่คือหลักการของ U Degradation Killer House ที่จะทำให้บ้านท่านเย็นและประหยัดงบประมาณ และก็ประหยัดค่าซ่อมบำรุงประหยัดค่าวัสดุสิ้นเปลืองทุกอย่างนะครับ ขอบคุณมากครับ